ยามเช้าที่สายแล้ว เพื่อนบ้าน ตอนเช้าแดดเปรี้ยง ต้องคลุมไว้ก่อน วันนี้เขาจะทำอะไร แกงขี้เหล็ก อันนี้ย่านางรอคั้นอยู่ แกงขี้เหล็ก วันนี้จะใส่ไอ้นี่ วันนี้จะใส่หนังหมู คนแกงกำลังเตรียมแล้ว อันนี้คนเชียร์ กำลังคั้นน้ำย่านางอยู่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ดูความเขียวของต้นเตยเรา เตยปลูกน้ำ ให้ดู มีลูกยุงได้ยัง ถ้ามีแล้ว มีแล้ว มีแล้วจะได้เอาออก ตักไปให้ปลาที่เหลือก็เททิ้งไป แล้วก็เปลี่ยนน้ำ
มาเริ่มมาได้แล้วแมว
เริ่ม เอาขี้เหล็กลงไป หมูใส่ลงไป ใส่หมดนั่นแหละ
พอได้เลย
ปรุงรสลงไป ปลาร้าใส่ลงมา เนี่ยน้ำยังเยอะอยู่
เนี่ย
อุ้ย มันไอ้นี่มันเยอะไปนี่ ไอ้ขี้เหล็กเนี่ยมันเยอะไป ลืมบอกว่าถ้ามันเยอะเราไม่ต้องเอาหมดไง ปิด อ้าว พอก่อน เอาผงนัวมา ผงนัว ใส่ผงนัวเข้าไป ทำไมมันโยกเยกจังโต๊ะเนี่ย พอแล้ว ผงนัวเข้าไป เกลือล่ะ เอาหยิบเกลือมาใส่หน่อยนึง พอดีน้ำขลุกขลิก ถ้าเยอะมันก็กินไม่หมดไง มากิน 2 วัน 3 วันมันก็ไม่ใช่เนอะ มันก็เบื่อ วันหนึ่งกินสามมื้อยังเบื่อเลย พอหรือยัง
พอแล้ว
อ่ะ ขึ้นตั้ง ขึ้นตั้งเตาเลย นี่เอาออกมาก่อน อ่ะ เปิดไฟ เยอะไป เก็บไว้ก่อน เยอะไปเก็บไว้ก่อน เอาไว้ทำวันหลัง พอแล้ว น้ำก็พอ ทีนี้เอาผักมาใส่ก็จะพอดีพอดีขลุกขลิก ใส่ผักลงไป ผักชีลาว ผักอีตู่ พอแล้ว เขาชิมแล้วเขาบอกว่าได้ อร่อย ปิดไฟ ถ้าเราทำเองเราจะไม่ทำยาก ขอแค่สุกกินเลย ไม่พิถีพิถัน ให้ร้านอาหารห้าดาว จบข่าว กินค่ะ หิว